Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้ววันเสาร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ประกอบการวันหยุดนะครับ ผมยังคงอยู่กับหนังสือเล่มนี้นะครับ How to Work for Yourself ของคุณ Rachel Bridge นะครับ วันนี้หยิบบทหนึ่งที่ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการวันหยุด ถึงแม้ว่าหนังสือไม่ได้เขียนเฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นผู้ประกอบการวันหยุดเท่านั้นนะครับ เขาเขียนเป็นกว้างๆสำหรับคนที่อยากจะมาเป็นผู้ประกอบการอิสระเนี่ยนะว่าเขาต้องทำอะไรบ้าง แต่ว่าผมว่าเอามาประยุกต์ใช้กับผู้ประกอบการวันหยุดได้แน่นอนนะครับ บทที่หยิบมาคือเรื่องของการจัดการการเงิน เอาข้อแนะนำแรกเลยนะ คือเขาบอกว่าเวลาคุณจะออกมาเป็นผู้ประกอบการเนี่ย คุณจะต้องมีเงินสำรองเพียงพอนะ อันเนี้ยเรื่องเนี้ยสำหรับผู้ประกอบการวันหยุดอาจจะไม่ซีเรียสนัก เพราะคุณยังไม่ได้ลาออกนะ ผู้ประกอบการวันหยุดคือจันทร์ถึงศุกร์ยังทำงานประจำอยู่แต่ว่าถึงกระนั้นนะ ผมคิดว่าการมีเงินรองรังไว้ก็เป็นสิ่งที่ดีไม่ว่าคุณจะลาออกหรือไม่ลาออก เหตุผลเพราะว่าการที่คุณมีเงินจะเรียกว่าสำรองไว้เนี่ยนะครับ มันทำให้เราอุ่นใจ เพราะมันอาจจะเกิดอะไรก็ตามที่มันจำเป็นต้องใช้เงินเยอะๆ โดยไม่คาดฝันไม่คาดหมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บเงินรองรังไว้หรือว่าสำรองไว้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ หนังสือเนี่ย เขาพูดให้ฟังว่าจริงๆผู้ประกอบการเนี่ยรายได้มันจะไม่คงที่เหมือนกับพนักงานประจำซึ่งพนักงานประจำเราก็ทราบนะครับ เรา เราสิ้นเดือนปุ๊บเงินเดือนเท่าไหร่เราก็ได้เท่านั้นนะนะแต่พอผู้ประกอบการเนี่ยมันจะมีเดือนที่ดีกับเดือนที่ไม่ดี ไอ้เดือนที่ดีเนี่ยขายดีเนี่ยก็คงไม่มีปัญหาหรอก แต่มันจะเจอเดือนที่ไม่ดี และเดือนที่ไม่ดีเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่มีเงินรองรังไว้เลยเนี่ยเงินสดมันขาด พอเงินสดมันขาดเนี่ยคราวนี้คุณเดือดร้อนละคุณอาจจะไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมลูก ไม่มีเงิน ซื้อข้าวกินอะไรเงี้ยมันมันมันกลายเป็นกลายเป็นเรื่องซีเรียสแล้วก็ คุณก็จะเครียดหนัก แล้วคุณเป็นผู้ประกอบการแล้วคุณเครียดคุณก็ไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่าบางทีก็เจ๊งก่อนนะ เอ่อก็สำหรับผู้ประกอบการวันหยุดผมคิดว่าเราออกมาทำวันหยุดข้อดีคือ เอ่องานประจำยังมีเงินยังมี แต่ว่ากระนั้นอย่างที่ผมเล่า ได้เงินจากการเป็นผู้ประกอบการก็เก็บไว้ จริงๆในหนังสือเล่มอื่นๆเนี่ยเขาก็พูดถึงว่าก่อนที่คุณจะลาออกมาเป็นผู้ประกอบการ คุณควรจะมีเงินสำรองสักประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปี หก เดือนแบบว่าสมมุติว่าคุณมาเป็นผู้ประกอบการแรกๆแล้วเนี่ย คุณไม่มีรายได้เข้ามาเลยเนี่ย คุณก็อยู่รอดได้อีก หก เดือนนะอันนี้ก็จะ safe หรือ safe กว่านั้นก็คือ หนึ่ง ปีนะครับ สำหรับผู้ประกอบการวันหยุดที่มีแผนว่าอยากที่จะลาออกมาเป็นผู้ประกอบการเต็มตัวเนี่ยการที่คุณมาทำวันหยุดก็ทำให้คุณรู้แล้วล่ะว่ารายได้มันคือประมาณไหน แล้วทำให้มีโอกาสที่จะเซฟเงินหรือว่าเก็บเงินสำรองไว้ได้ได้ได้ง่ายขึ้นกว่าการที่จะต้องเก็บเงินจาก รายได้จากงานประจำหรือเงินเดือนอย่างเดียวนะครับ อันที่สองเนาะเขาบอกว่าให้เราแยกบัญชีชัดเจน สำหรับบัญชีผู้ประกอบการกับบัญชีส่วนตัวอ่าอันนี้อันนี้ผมว่ายิ่งผู้ประกอบการวันหยุดนี่ยิ่งต้องต้องทำนะครับผู้ประกอบการก็ต้องทำนะครับ คือไม่ว่าคุณจะจดทะเบียนเป็นบริษัทหรือไม่จดอย่างผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยเราไม่ได้บังคับนะครับว่าจะต้องจดทะเบียนบริษัท เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินที่มันเข้ามาเนี่ยมันถือว่าเป็นรายได้ใช่ ก็เป็นรายได้ส่วนบุคคลที่คุณจะต้องยื่นภาษีใช่แน่นอนนะครับสมมุติว่าไม่จดทะเบียนนะจดทะเบียนมันก็ต้องยื่นอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นของรายได้บริษัทบริษัทก็ต้องทำบัญชีแล้วก็ ยื่นยื่นภาษีอยู่แล้วนะครับถึงไม่จดบริษัท รายได้เข้ามาในในชื่อของคุณคุณก็ต้องยื่นเป็นภาษีนะครับเพียงแต่ว่าการที่คุณแยกบัญชีให้ชัดเจนเนี่ยมันทำให้เรารู้ครับว่าไอ้ผู้ประกอบการหรือว่าธุรกิจที่เราทำในวันหยุดเนี่ย มันเป็นธุรกิจที่กำไรเท่าไหร่ ขาดทุนเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเกิดคุณมั่วเลยนะ รายได้คุณก็ไปปนกับเงินเดือนแยกแยะไม่ออก ค่าใช้จ่ายคุณก็ไปปนกับค่าใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ย บางทีคุณไม่รู้นะครับว่าการทำเป็นผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยยิ่งทำยิ่งเจ๊ง คุณไม่ทราบนะครับ ซึ่งกลายเป็นว่าแทนที่จะเป็น สิ่งที่ดี เพิ่มรายได้กับ คุณทำแล้วคุณคุณแย่ลงเรื่อยๆอ่ะเอาเงินแทนที่จะมีจำกัดอยู่แล้วแถมจะต้องมาเป็นผู้ประกอบการแล้วเจ๊งโดยที่ที่แย่กว่านั้นคือคุณไม่รู้ว่าคุณเจ๊งนะครับเพราะนั้น แยกบัญชี แยกบัญชีอันนี้เป็นถ้าถ้าเป็นสมมุติว่าคุณเปิดร้านขายลูกชิ้น คุณเอาเงินไปซื้อลูกชิ้นอย่าเอาเงินส่วนตัวไปซื้อคุณเอาเงินจากบัญชีนี้ไปซื้อ ถ้าเป็นสมัยก่อนก่อนไม่มีบัญชีแบงค์เนี่ยคุณก็แยกกระปุก กระป๋องใส่เงินน่ะพูดง่ายๆอันเนี้ยถ้าจะไปซื้อวัตถุดิบคุณเอาจากกระป๋องนี้เพราะว่ากระป๋องนี้เป็นเป็น สำหรับผู้ประกอบการอีกกระป๋องนึงคือเงินส่วนตัวอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้คงไม่ต้องเป็นกระป๋องแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวนี้มันก็ เงินโอนเข้าบัญชีเนี่ยคุณก็ทำเลย คิว อาร์ code ไปเปิดบัญชีใหม่ไม่ยากหรอกครับ บัญชีที่สำหรับ ทำเป็นผู้ประกอบการเวลาจะใช้เงินซื้อวัตถุดิบใช้เงินอะไรที่เกี่ยวกับการประกอบการก็ใช้เงินตรงนั้น ส่วนเงินส่วนตัวคุณก็ต้องใช้ส่วนตัวนะไม่ใช่ว่าวิอยากได้เอ่อมือถือใหม่ไปเอาเงินจากผู้ประกอบการวันหยุดมาใช้อย่างนี้ก็ไม่ไม่เหมาะสมอยากได้มือถือใหม่คุณก็ไปหาเงินเก็บเงินเองที่ไม่เกี่ยวกับผู้ประกอบการวันหยุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคหรือว่าข้อแนะนำอันที่สอง อีกอันอันถัดไปนะก็บอกว่าให้เราจ่ายเงินเดือนประจำให้กับตัวเอง อันนี้หนังสือมันแนะนำการเป็นผู้ประกอบการน่ะก็บอกว่าอย่าไปคิดว่าเราในเอ้ยมันก็เจ้าของเราเป็นเจ้าของไม่ต้องมีเงินเดือนอะไรเงี้ยก็บอกเราจะได้รู้แน่ๆเลยครับว่าธุรกิจนี้มันไปรอดหรือเปล่าเพราะว่า ในวันนึงเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทำเองนะเราอาจจะต้องจ้างคนอื่นมา ถ้าเราไม่จ่ายเงินเดือนให้กับตัวเองเนี่ยสุดท้ายนะข้อข้อแรกนะคือคุณอาจจะไม่รู้ต้นทุนที่แท้จริง คุณคิดว่ากำไรแต่กำไรสามร้อยบาทต่อเดือนเนี่ยไม่พอค่าแรงคุณอะ อย่างเงี้ยคุณคุณคุณยิ่งทำยิ่งไม่ work ถูกปะแล้ววันหนึ่งถ้าเกิดคุณไม่ทำแล้วคุณจะไปจ้างคนอื่นทำเนี่ยมีเงินเดือนให้เขาสามร้อยบาทเนี่ย คุณก็จ้างใครไม่ได้ อันที่สองเนี่ยการจ่ายเงินเดือนให้กับตัวเองเนี่ยทำให้คุณมีรายได้ไอ้ตรงนี้แหละครับคุณจะได้เอาเงินไปใช้ส่วนบุคคลอันนี้เขาพูดถึงผู้ประกอบการเต็มเต็ม full full time เต็มเวลานะครับเพราะว่าไม่งั้นคุณจะเอาเงินไปซื้อข้าวซื้อของซื้ออะไรที่ไหนถ้าคุณไม่มีเงินเดือนถูกไหม แน่นอนคุณคุณเป็นเจ้าของผู้ประกอบการเนี่ยอย่างที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้ครับว่าเราไม่ควรเอาบัญชีมาปนกันไงไม่ใช่บอกว่าก็นี่ไงก็เราไม่มีรายได้ก็รายได้มาจากผู้ประกอบการเนี่ยก็เลยเอาเงินจากนั้นมาซื้อข้าวกินอะไรเงี้ยไม่เหมาะนะครับจ่ายเงินเดือนเลกูล่าเลยทุกเดือนเลยจะเอาเงินเดือนเท่าไหร่ที่คุณคิดว่าเหมาะสมจ่ายไปนะครับเราก็ต้องคิดว่าเพราะงั้นมันก็จะมีความคุ้มทุนของมันอยู่ว่าบริษัทเราเนี่ยจะ ไปรอดหรือไปไม่รอดนะครับ สำหรับผู้ประกอบการวันหยุดตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นนักคือจะทำก็ได้นะครับจ่ายเป็นค่าแรงไปก็ได้ก็ดีนะครับแต่เงินเดือนเนี่ยปกติเรามีเงินเดือนประจำอยู่แล้วอย่างที่ผมบอกนะครับเพราะฉะนั้นเราทำวันหยุดแค่แปดวันหรืออาจจะน้อยกว่านั้นต่อเดือนเนี่ย จะจะจะเซตเป็นค่าแรงรายวันไปก็ได้ถ้าถ้าอยากจะเซตแต่ถ้าเกิดมันนิดนิดหน่อยหน่อยอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะครับก็ก็ถือว่าเป็นงานเสริมที่เราทำเพื่อความสุขความสนุกของเรานะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวต่อไปในอนาคตคุณเซตเป็นค่าแรงไว้ก่อนก็ได้นะครับ อีกอันนะครับเขาบอกว่าให้คุณจำว่าการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยคุณจะไม่มีวันหยุดหรือว่าวันลาป่วยแล้วคุณจะได้รับเงิน เอานึกถึงงานประจำก่อนอันนี้เขาพูดถึงผู้ประกอบการเต็มเวลานะครับนึกถึงงานประจำเนี่ย เวลาเราป่วยเราไม่ได้ไปทำงานนะแต่เรายังได้เงินเดือนเท่าเดิมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือจริงๆแล้วคุณได้เงินวันที่คุณไม่ทำงานนะ หรือว่าวันที่คุณลาหยุดคุณมีสิทธิ์ลาหยุดกี่วันต่อปีอย่างเงี้ย วันที่คุณลาหยุดเนี่ยคุณไม่ได้ทำงานนะแต่คุณก็ยังได้เงินอยู่ แต่การเป็นผู้ประกอบการเนี่ยถ้าคุณหยุด ส่วนใหญ่นะครับถ้าคุณไม่ใช่เป็นเจ้าของกิจการและมีคนมาทำแทนคุณได้เอาเป็นตอนเริ่มต้นเนี่ย คุณหยุดเมื่อไหร่เงินศูนย์ทันที ไม่ได้แปลว่าคุณป่วยแล้วคุณต้องทำงานนะครับไม่ได้แปลว่าห้ามคุณไปเที่ยวนะแต่คุณต้องต้องเข้าใจนะครับว่ารายได้เนี่ยมันไม่ได้คูณจำนวนวันตามปฏิทินนะครับ มันคูณจำนวนวันที่คุณทำงาน เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะประมาณรายได้คุณเนี่ยสมมุติว่าคุณขายลูกชิ้นเมื่อกี้ คุณขายได้วันละ ห้าพัน บาทเนี่ย คุณจะเอา สามสิบ ไปคูณนะครับ อันนี้อันนี้เต็มเวลาก่อนนะ ว่าโอ้งั้นเดือนหนึ่งก็ แสนห้าเลยรายได้ เพราะว่าวันละ ห้าพัน สามสิบ คูณ นี่ไม่ได้หักค่าใช้จ่ายนะ สมมุติเป็นรายได้เนี่ยว่าโอ้เดือนหนึ่งก็แสนห้าเลย มันไม่ได้ทั้งหมดทั้งหมดไง เพราะเดือนหนึ่งคุณต้องเผื่อเดี๋ยวว่าคุณคุณคุณขายทุกวันหรือเปล่า คุณจะไปเที่ยวกับครอบครัวไหม ถ้าคุณไปเที่ยวครอบครัว ห้า วันอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่แสนห้าแล้วถูกปะ ห้าวันก็หายไป สองหมื่นห้าพันแล้ววันละ ห้าพันน่ะถูกไหมอ่ะแล้วเกิดคุณป่วยอ่ะคุณเป็นหวัดเนี้ยอีก ห้า วันเนี่ย ก็หายไป ห้าหมื่น ละเพราะนั้นเดือนไม่ใช่แสนห้านะ เดือนอาจจะแสนหนึ่งอ่ะเพราะนั้นเนี่ยเวลาเวลาคุณจะประมาณการรายด้งรายได้ของคุณเนี่ยคุณต้องประมาณการเผื่อวันหยุด ต่างๆที่มีด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าเราหยุดเราก็ไม่ได้ กลับมาผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยถ้าจะประมาณการแบบนี้ก็เหมือนกันฮะ คุณมีเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เดือนนึงเนี่ยคุณมีทั้งหมด แปด วันโดยโดยเฉลี่ย สี่ สัปดาห์ สัปดาห์ละ สอง วัน เต็มที่ แปด วัน สมมุติคุณจะขายได้วันละพันเนี่ย คุณก็จะมีรายได้ แปดพัน เต็มที่ แต่ว่าคุณอย่าลืม คุณอาจจะมีวันที่คุณต้องไปดูลูกแสดงที่โรงเรียน คุณอาจจะมีวันที่คุณจะต้องไปเยี่ยมหาญาติต่างจังหวัด อะไรเงี้ย คือคือคุณต้องเผื่อวันพวกนี้ไว้ด้วยนะ คุณอาจจะไม่ได้ แปดพัน มันอาจจะเหลือสัก ห้าพัน อะไรเงี้ย อันนี้โดยโดยประมาณนะครับ เอาทำให้ดูว่าผู้ประกอบการเนี่ยหยุดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอหยุดปุ๊บเนี่ย รายได้จะหยุดตามนะ แต่แน่นอนมันจะมีประเภทที่สเกลได้ คือให้คนทำแทนได้ หรือว่า งานงานบางอย่างที่เขาเรียกว่าเป็น passive income ไม่ต้องเอาเวลาไปแลก เช่นสมมุตินะนี่ผมยกตัวอย่างเพิ่มอีกนิดนึง สมมุติคุณเขียนหนังสือแล้วคุณขายหนังสือเนี่ย คุณอาจจะฝากคนอื่นเขาขายเนี่ย คุณอาจจะไม่ไม่จำเป็นจะต้องมา ใช้เวลาวันหยุดเสาร์อาทิตย์ไปยืนขายหน้าบ้านอะไรเงี้ย อย่างเงี้ยคุณจะไปไปเที่ยวไหนก็ไปฮะ เพราะว่าการขายมันก็ยังเกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับ กับอีกเรื่องนึงครับ เขาบอกว่า เวลาประมาณการเนี่ย เราต้องเผื่อเวลาในการทำงานอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับงานขายหรืองานผลิต เช่นพวกงานแอดมินนะครับ มีมีหลายๆงานนะที่เราต้องบริหารจัดการเอง เช่น เอ่อ เราอาจจะต้อง คุยกับลูกค้าอย่างเงี้ย คือคือผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้มีออฟฟิศไม่ได้มีลูกน้องเต็มไปหมด ยิ่งผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยจะเรียกว่าเป็นเจ้าของคนเดียวก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีงานแอดมินที่คุณต้องบริหารจัดการนะครับ ส่งจดหมาย ส่งใบเสร็จ ส่งอินวอยซ์ให้ลูกค้านู่นนี่นั่น งานพวกนี้ take time นะครับ ใช้เวลานะครับ หรือคุณจะขายหนังสือเองนะ คุณไม่ได้ไปวางขายตามร้านเนี่ย คุณก็ต้องมีการแพ็คของส่งหนังสือ ถ้าคุณไม่ได้จ้างเนี่ยมันก็จะมี เวลาที่ต้องใช้ เพราะนั้นอย่าไปคิดว่าเวลามันจะว่างมาเขียนหนังสืออย่างเดียวเนี่ยคุณก็ต้องเผื่อเวลาสำหรับแอดมิน เหมือนกันวันหยุดก็เหมือนกันครับผู้ประกอบการวันหยุดมันก็หลักการเดียวกันกับผู้ประกอบการเต็มเวลาฮะ เพียงแต่มันเวลาแค่ แปด วันต่อเดือนน่ะ สองวันต่อสัปดาห์แค่นั้นเอง คุณก็อย่าคิดว่า สอง วันนี้คุณจะทำได้เต็มที่เอาแม้กระทั่งคุณเปิดคอร์สเนี่ย ถ้าคุณทำอยู่คนเดียวเนี่ยคุณต้องทำงานแอดมินเยอะเลยนะครับ ตอบไลน์มีคนถามคอร์สมา ส่งรายละเอียดคอร์สไปทางอีเมลพวกนี้งานแอดมินหมดเลย เอาไว้คุณมีคนสนใจจำนวนมาก คุณอาจจะค่อยๆ จัดการโดยหาคนมาทำแอดมินแทนคุณก็ก็ทำได้ แต่ว่าช่วงแรกๆ คุณอาจจะต้องทำเองนะครับ ก็ต้องเผื่อเวลาพวกนี้ไว้ อีกเรื่องนะครับคือคุณควรจะต้องมีการตกลงเรื่องรายได้หรือค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ย ตั้งแต่ตอนต้นเลย โดยเฉพาะงานที่เป็น service service ก็คืองานงานงานบริการเนี่ย คุณไม่ควรจะมาคุยทีหลังนะครับ อันนี้ผมว่าเป็นจุดพลาดสำหรับคนหลายๆ คนที่เกรงใจนะ คุณจะ รับเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัททำได้นะครับ แต่คุณควรจะคุย scope งานให้ชัดว่าคุณต้องทำอะไรเมื่อไหร่อย่างไร และยิ่งผู้ประกอบการวันหยุดอ่ะคุณทำวันธรรมดาไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าจะทำก็ต้องทำเย็นๆ หรือไม่ก็วันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะ ต้องคุยกับเขาให้ชัดว่าคุณจะทำอันนี้ปุ๊บ พอคุณรู้ scope ของงาน รู้ระยะเวลางาน คุณสามารถเริ่มต้นพูดคุยกับเขาได้ว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ย service ของคุณเนี่ยนะที่คุณใช้คำปรึกษาตาม scope เนี้ยส่วนใหญ่เขาจะทำ proposal หรือว่าข้อเสนอโครงการเข้าไป คุณต้องมีค่าใช้จ่ายที่จะชาร์จเขาหรือว่าคิดกับเขาเนี่ย เท่านี้เท่านี้เท่านี้บาท ถ้าเขาคิดว่าแพงไปเขาจะคุยกับคุณเองครับ แต่อย่าคลุมเครือคลุมเครือว่าโอเคได้เดี๋ยวผมทำให้ ถ้าทำไปก็ใจก็แบบ พะวงไปว่าเขาจะจ่ายเราเท่าไหร่นะ แล้วสุดท้ายบางทีมันผิดใจกันนะ คนจ้างเขาคิดว่า งานคุณหลักหมื่น แต่คุณคิดเขาหลักแสนอย่างเงี้ย แล้วก็ทะเลาะกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตกลงกันเลยว่าราคาประมาณนี้คุณโอเคไม่โอเค ถ้าถ้าเขาไม่โอเคเขาต่อรองมา คุณก็มานั่งดูครับว่าไอ้ที่เขาต่อรองมามันคุ้มเวลาที่คุณจะทำไหม ถ้าคุณคิดว่าคุ้มหรือว่าคุณคิดว่า โอเค เป็นงานแรก ๆ เราอยากจะได้ชื่อเสียงก็ยอมรับก็ยอมรับไป แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าไม่เอาหรอก ถ้าทำงานแบบนี้แล้วได้แบบนี้เสียราคาคุณ คุณคิดว่าคุณจะ deliver หรือว่าทำงานได้ดี ซึ่งมันมีมูลค่าเยอะกว่านี้ คุณก็ปฏิเสธไปเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องเรื่องรายละเอียดว่าจะต้องจ่ายกี่งวดงวดเท่าไหร่ก็ควรเขียนนะครับ ไม่ใช่ว่าบางทีต้องแบบว่า เออเรารอให้งานเสร็จก่อนค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่จำเป็นนะครับ งานบางงานเนี่ยคุณต้องมีการลงทุนลงแรงไปพอสมควร บางทีบางงานคุณอาจจะต้องมีการ ใช้วัตถุดิบ สมมุติเขาจ้างคุณทำเค้ก จะบอกให้ทำเสร็จส่งเสร็จปุ๊บแล้วค่อยจ่ายเงิน มันมีความเสี่ยง จ่ายไปแล้วเกิดเขาบอกเอาไว้ก่อนหรือไม่มีเงิน คุณก็สูญเสียไปเยอะใช่ไหมอาจจะมัดจำก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาเท่าไหร่ดีที่จะมัดจำงานที่ปรึกษาที่เมื่อกี้พูดเหมือนกัน ก็อาจจะเป็นงวดการจ่าย จ่ายก่อนล่วงหน้ากี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป ถ้าเป็นโปรเจกต์ยาวๆ เป็นแบบเป็นปี คุณก็อาจจะทยอยจ่าย สามสิบ เมื่อส่งงานงวดแรก อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งงานงวดที่สอง อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่งงานงวดสุดท้าย อะไรแบบนี้ พวกนี้ต้องมีการคุยกันอย่างชัดเจน อ่ะ อีกเรื่องครับที่จะเป็นเรื่องปวดหัวของผู้ประกอบการวันหยุด และผู้ประกอบการเต็มเวลาก็คือ ค้างจ่ายฮะ มันก็จะมีครับถึงแม้คุณจะทำเป็นงวดงวดมันก็จะมีคนที่บางทีเขาก็ขอต่อรองจ่าย งวดสุดท้ายเยอะหน่อย หรือบางทีก็คุณไปคุยกับเขาว่าเดี๋ยวเสร็จงานแล้วค่อยจ่ายอะไรเงี้ยนะ ให้ credit term credit term คือเสร็จแล้วให้เวลาอีก สามสิบ วันให้เขาจ่าย เอาตรงนะจากประสบการณ์ผมก็มีบริษัทที่น่ารักมาก ก็คือแบบเสร็จแล้วเขาก็พยายามจะจ่ายเงินเลยนะแต่ก็จะมีบริษัทที่ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีปัญหาเรื่องการเงินหรือเปล่า หรือว่าเขาเขาลืมหรือเขาไม่ค่อยเอาใจใส่ก็คือหายไปเลยครับ หนังสือเล่มนี้ก็คือเขาบอกว่าเราก็ต้องกล้าที่จะทวงนะครับ คืออย่างแรกคือถ้าเกิดคุณมี term of payment ชัดเจนว่าเขาจะต้องจ่ายภายในวันไหนวันไหนเนี่ยจะดีกว่าไม่มี เพราะไม่มีมันไม่เหมือนไม่ได้ตกลงกันไว้ไงเขาบอกโอ๊ยจะมาเอาอะไรตอนนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยจ่ายอะไรเงี้ยเราก็ไม่มีการบอกเขาชัดเจนว่าเขาต้องจ่ายภายในกี่วันกี่วันใช่ไหม แต่ถึงกระนั้นนะบางที่อาจจะมีการบอกไว้ชัดเจนว่าต้องจ่ายภายใน สามสิบ วัน แต่พอถึงเวลานู่นเลยฮะ สองเดือนยังเงียบ คุณต้องถามนะครับ คุณต้องทวงนะครับว่าเฮ้ยคุณจ่ายหรือเปล่า แล้วเรื่องพวกนี้เนี่ยถ้าจะให้เป็นหลักฐานเนี่ยทำเป็นเอกสาร อย่างน้อยๆเป็นอีเมลให้เห็นว่าทวง เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคุณเล่นโทรไปทวงเนี่ยเขาก็บอกไม่มีมีพอคุณจะเริ่มแบบซีเรียสเขาบอกไม่เห็นมีใครทวงเลย คุณยังไม่เคยทวงเลยอะไรเงี้ยจริงๆ ถ้าเกิดมีหลักฐานไว้ชัดเจนก็จะดีนะครับ ก็ก็ทวงได้นะครับ เรื่องพวกนี้บางทีไม่ทวงมันก็หนี้เสียนะครับ ขนาดทวงก็ยังหนี้เสียเลยหนี้เสียคือไม่มีจ่ายแล้วก็หนีไปเลยอะไรเงี้ยก็มีให้เห็นนะครับ อีกเรื่องนะครับที่คุณจะต้องตระหนักก็คือการคำนวณต้นทุนนะครับ คือบางทีเนี่ยคุณคุณต้องคิดนะครับว่าต้นทุนมันมีอะไรบ้าง มันจะมีต้นทุนบางอย่างที่คุณจะต้องรับผิดชอบเองนะครับ เป็นต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับ กับ ธุรกิจคุณเนี่ยคุณไปชาร์จคนอื่นเขาไม่ได้อะเช่นสมมุตินะ ลูกค้าจะนัดคุณประชุม อันนี้แค่สมมุตินะ แล้วคุณต้องเดินทางไปประชุมกับลูกค้าเนี่ย การเดินทางค่าเดินทางนี่คือต้นทุนคุณก่อนนะครับ ที่คุณต้องคิดแล้วนะครับ อย่าไปคิดว่าไม่ไม่เป็นไรหรอกเดินทางไป มันมีต้นทุนของมันอยู่ แต่แน่นอนคุณไปประชุมกับลูกค้าแล้วคุณบอกว่าอ่าถ้างั้นคุณจ่ายมา สองพัน ค่าเดินทางมาประชุมกันลูกค้าเขาเขาหนีคุณแน่นอนถ้าคุณไปชาร์จเขาแบบนั้น คุณชาร์จไม่ได้หรอก แต่คุณต้องเก็บเก็บต้นทุนพวกนี้ไว้ เพราะว่าสุดท้ายเวลาคุณจะเสนอโครงการเนี่ยคุณก็ต้องรวมต้นทุนพวกนี้ คุณต้องไปหาลูกค้ากี่กี่ครั้ง คุณต้องไปเยี่ยมโรงงานกี่หนถ้าคุณเป็นที่ปรึกษาเนี่ยมันมีค่าเดินทางค่าอะไรเยอะแยะเนี่ยคุณก็ต้องเก็บข้อมูลเรื่องต้นทุน ถ้ามันเริ่มวุ่นวาย เริ่มยุ่งยาก เพราะว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะคุณจะต้องเอามาคิดคำนวณเป็นเป็นเป็นรายได้เป็นอะไรแล้วเกิดคุณสมมุติว่าคุณมีมีบริษัทเลย บริษัทมันมีข้อดีคือไอ้พวกค่าเดินทางเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันเอาไปตัดหักค่าใช้จ่ายได้ แต่ถ้ามันเป็น รายได้ส่วนบุคคลเรื่องพวกนี้มัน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 หักได้แบบตามที่กฎหมายกำหนดอ่ะเป็นส่วนใหญ่ก็เป็น fix อ่ะเป็นเปอร์เซ็นต์หรือเป็นกี่บาทอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเอาไปหักตามจริงไม่ได้เนี่ย พอคุณเริ่มเป็นบริษัทผู้ประกอบการวันหยุดก็จดบริษัทได้ถ้าอยากจดแต่ไม่ได้บังคับนะครับ แนะนำครับหานักบัญชีฮะ คือคุณทำเองก็ได้ถ้าคุณมีความรู้เรื่องบัญชีดีพอคุณทำเองก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดไม่งงๆไว้เดี๋ยวยื่นผิดยื่นถูกเดี๋ยวซวยโดนภาษีย้อนหลังหานักบัญชีดีกว่าฮะ แล้วเขาจะบริหารจัดการคุณมีอะไรคุณมีบิลอะไรคุณโยนให้เขา บอกเขาบอกต้องส่งอินวอยซ์ส่งบิลคุณมานั่งทำเองคุณทำไม่เป็นไงทำแล้วก็เละเทะเนี่ยให้นักบัญชีเขาช่วยนะครับ อีกเรื่องที่คุณต้องตามก็คือกฎระเบียบต่างๆเดี๋ยวนี้ฮะมีกฎระเบียบเกิดขึ้นเยอะแยะใช่ไหมฮะ ภาษีก็มีอัปดงอัปเดตมีหักภาษีมีภาษีนู่นนี่นั่นเรื่องพวกนี้เนี่ยคุณต้องอัปเดตนะคุณไม่มีสิทธิ์จะไปบอกว่าเอ้าออกมาเมื่อไหร่ไม่รู้ช่วยไม่ได้ไม่ยอมประชาสัมพันธ์ให้ดีเองไม่ได้นะครับคุณจะโดนปรับมหาศาลเลยนะครับคนที่ทำเป็นธุรกิจพวกนี้เนี่ยอย่าอย่าไปคิดว่าเอ้ยไม่รู้ก็ไม่เป็นไรเขาไม่เห็นยื่นกันเลย ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นความรู้พื้นฐานที่ที่คุณต้องรู้นะครับ ก็เอามาฝากครับสำหรับคนเป็นผู้ประกอบการวันหยุดหรือจะเป็นผู้ประกอบการตัวจริงก็ก็ก็ฟังได้นะครับตัวจริงหมายถึงว่า full time นะเดี๋ยวหายข่าวว่าวันหยุดนี่ตัวปลอมตัวจริงทั้งคู่แหละแต่วันหยุดใช้เวลาเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเอง ถ้าอยากอ่านหนังสือนะครับ How to Work for Yourself ของคุณ Rachel Bridge ก็ไปหาอ่านได้ เข้าใจว่ายังไม่มีแปลแต่ไม่รู้มีคนเอามาแปลหรือเปล่านะครับ โอเคครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.